สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้เกมที่ เก้า ประจำเช้าวันศุกร์ที่ สิบ กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ปารากวัยก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเวเนซุเอลาไป สองหนึ่ง ฮะ เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากเฮกเตอร์ มาร์ติเนส กับอเลฮันโด โรเมโรครับ ส่วนทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูจากจอห์น ชานเซเลอร์ อุรุกวัยวันนี้ก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเอกวาดอร์ หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของแกสตัน เปไรโล โคลอมเบียก็เปิดบ้านเอาชนะชิลีไป สามหนึ่ง ครับ เจ้าบ้านได้ สาม ประตูจากมิเคล บอค่าครับยิง สอง ประตูที่เหลือมาจากหลุยส์ ดีแอส ส่วนทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูจากทางจีน เมเนเซสนะฮะ มาที่อาร์เจนตินาครับ เปิดบ้านถล่มเอาชนะโบลิเวียไป สามศูนย์ จากแฮตทริกของเลโอเนล เมสซี่ ส่วนบราซิลก็เปิดบ้านเอาชนะเปรูไป สองศูนย์ จากลูกยิงของเอเวอร์ตัน ริเบโร และก็ทางเนย์มาร์นั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยบราซิลอยู่ที่ หนึ่ง ครับ มี ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับ สอง อาร์เจนมี สิบแปด อันดับ สาม อุรุกวัยมี สิบห้า อันดับ สี่ แล้วก็ ห้า อย่างเอกวาดอร์กับโคลอมเบียมีทีมละ สิบสาม อันดับ หก ปารากวัยมี สิบเอ็ด อันดับ เจ็ด เปรูมี แปด อันดับ แปด ชิลีมี เจ็ด อันดับ เก้า โบลิเวียมี หก และอันดับสุดท้ายเวเนซุเอลามี สี่ คะแนน และทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สิบ ครับ วันที่ แปด ตุลาคมก็จะมีเอกวาดอร์เปิดบ้านเจอโบลิเวีย ปารากวัยพบอาร์เจนตินา เปรูเจอชิลี อุรุกวัยเจอโคลอมเบีย แล้วก็เวเนซุเอลาจะพบกับบราซิล